ซินแสพาบวก
วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหารค่ะค่ะ
ซึ่งเป็นวัดหลวงเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
อีกหนึ่งจุดที่เราควรมาสักการะนะครับนั่นก็คือด้านหลังนี้เป็น
ค่ะ ค่ะเป็นพระบรมราชานุสรณ์นะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่8ค่ะ
ครับ อ๋อ ยังไงครับ
เพราะจริงๆวัดนี้ค่ะวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารเนี่ยเป็นวัดประจำรัชกาลที่8
ครับ อ๋อครับก็เลยกลายเป็นว่าเป็นวัดที่ท่านได้มาบูรณะคือเป็นวัดประจำขององค์รัชกาลท่าน
ค่ะ วัดเนี่ยจะมีวัดหลวงเนี่ยจะเป็นวัดประจำพระองค์ของแต่ละรัชกาล
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งวัดนี้เป็นวัดประจำรัชกาลที่8ค่ะ
ดีเลยครับ
ค่ะ
และซึ่งตรงนี้ตำแหน่งนี้ก็คืออยู่เยื้องๆกับพระวิหาร
ค่ะ อยู่มุมด้านหน้าของพระวิหารค่ะ
ครับแต่อาจารย์บอกว่าอย่าเพิ่งเข้าวิหาร
ค่ะ
รอแป๊บ
รอแป๊บหนึ่งค่ะ
น่าจะมีอะไรพิเศษอยู่ตรงนี้
ค่ะก็คือว่ารับพลังจากธรรมชาติที่ตรงนี้ก่อนค่ะ
อ๋อ ตรงนี้นะครับอาจารย์
ค่ะนี่เลย
มันมีพลังอะไรอยู่ตรงนี้ครับอาจารย์ครับ
จริงๆแล้วที่นี่คือเป็นที่ที่แปลกมากนะคะ
ครับ
ทิศทางของลมเนี่ยมาจากด้านนี้
อ๋อมาจากพระบรมรูปนี้นะครับ
ใช่ค่ะ แต่เราจะรับพลังโดยการหันหน้าเข้าหาพระวิหารค่ะ
ลงมาจากทางไหนครับอาจารย์
ใช่ ลมมาจากด้านนี้แต่มาปะทะพระวิหาร
ตรงนี้ ตึ้ง
แล้วม้วนนี่เห็นไหม
มาแล้วครับม้วนลมก็จะมาตรงนี้
เนี่ย ลมจะตีวนกลับมาจากทุกที่ทุกทางแต่จะวนมาตรงนี้เพราะฉะนั้นเราจะ
นี่
หันหน้าเหมือนเดิมค่ะ
ครับ ผมจะยก
กล้องต้องหันใหม่ค่ะนี่เราไม่ได้เตรียมกันกับกล้องเลยค่ะ
มาครับ มาก็มาครับมาเหมือนเดิมครับมาเหมือนเดิม
เนี่ยนะคะ
อ๋อเราต้องหันรับพลังตรงนี้เพราะว่าลมมาจากข้างหลังตีนู่นแล้วม้วนกลับมาตรงนี้นะครับ
ถูกต้อง ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คือจริงๆเราหันหน้าตรงนู้นได้แต่เราจะได้พลังจากตรงนู้นอย่างเดียวถ้าเราปล่อยให้ลมไปตรงนู้นก่อน
ใช่ค่ะ ใช่
ผ่าน
เราจะได้
พลังได้ทั้งสองอย่าง
ใช่ถูกต้องเราจะได้รับพลัง backup นะคะ
ต่อไปเรียกผมสินแสบอยนะครับ
<laughs>
โอเค นั่นหมายความว่าตรงนี้พลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพลังจากธรรมชาติก็เต็มๆเลยทีเดียว
ค่ะ ธรรมชาติ ใช่ค่ะ
อย่ารอช้าครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเวลาจะหมดก่อน
โอเคเรามาเริ่มรับพลังตรงนี้เลยครับ
เราต้องรีบรับพลังกันเลยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะตามธรรมเนียมของสินแสพาบวก เราจะรับพลังจากฮวงจุ้ยธรรมชาติและพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณจุดรับพลังกันง่ายๆด้วยวิธีการที่หลับตา หากใครไม่สะดวกหลับตาขอเพียงตั้งจิตนิ่งๆเป็นสมาธิ แล้วนึกถึงสิ่งที่ตั้งใจ คาดหวังปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จ หายใจเข้า รับพลังที่ดีงามเข้าไป ทุกสิ่งที่ท่านคิดหวังไว้ จะสำเร็จสมหวังทุกประการ
อื้อฮือ
เต็มอิ่มอีกแล้วใช่ไหมบอย
เต็มอิ่ม ครับมาเต็มๆเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับคือลมแบบประทะหน้าตลอดเวลาแล้วก็มาเรื่อยๆเอื่อยๆตอนนี้ยังมาเลยครับ
ลักษณะใช่ลักษณะของลมคือเป็นลมที่หมุนนะไม่ใช่ลมที่แบบมาตรงๆใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ก็เลยจะมาจากเหมือนมาจากทุกที่ทุกทางแต่จริงๆแล้วอะมาจากทางเดียว
อา
แต่มาปะทะกับพระวิหารแปลว่าหอบเอา
ครับ
พลังงานเนี่ยไป
ครับ
หาพระวิหารแล้ว
ม้วนกลับมาหาเรา
ค่อยมาหาเราใช่
โอ้โฮนี่คือทิศทางลมที่มหัศจรรย์มากดีงามมาก
คือดีงาม ใช่ใช่
พลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรัชกาลที่8ไปเจอพลังศักดิ์สิทธิ์จากพระวิหาร
ค่ะ ค่ะ ซึ่งพระวิหารก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนั้นอีก
โอ้ นั่นไง
ค่ะ
พิกัดอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมจุดที่ 2แล้วครับของวัดสุทัศน์นะครับ
ค่ะ ค่ะวัดสุทัศน์ง่ายๆเรียกสั้นๆวัดสุทัศน์ค่ะ
ง่ายๆเลย ขนลุกแล้วคุณผู้ชมครับนี่คือพลังมหาศาลมากที่เราได้รับจากวัดนี้นะครับเดี๋ยวเราสักครู่เราจะเข้าไปในพระวิหารหลวง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอาจารย์บอกว่าข้างในมีพระศรีสักยมุนี
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นที่แบบ มาจากสุโขทัย
ที่นำมาจากใช่ที่อัญเชิญมาจากสุโขทัยค่ะวัดมหาธาตุ
ครับ ไปดูครับว่าจะงดงามขนาดไหนตามพวกเรามาครับ
ค่ะ ค่ะไปค่ะ
ครับ
บอยดูรูปอะไรอยู่คะ
เปรตครับอาจารย์ จริงๆเราตามหาเปรตที่ในรูปที่มีเปรตนอนอยู่
ใช่
แล้วก็มีพระสงฆ์ล้อมรอบนะอาจารย์เนาะ
พระสงฆ์กำลังเหมือน
กำลังแบบ
พรมน้ำมนต์
พรมน้ำมนต์สวดแต่หาไม่เจออาจารย์
อุทิศส่วนกุศลให้ น่าจะอยู่ในเสาอยู่ด้านข้างขององค์พระ
ครับ
แต่ว่าเสาสองต้นนั้นกำลังบูรณะอยู่เราเข้าไปไม่ได้
ครับแต่ตรงนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกับสิ่งที่เรากำลังตามหานั่นก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เปรต
ค่ะ
และเลื่องชื่อมากเปรตวัดสุทัศน์
อือฮึ
โอ้โหน่ากลัวมากตะกี้ผมได้คุยกับคุณลุงเขาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เขาเล่าลือมาตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณย่าแล้วว่ามีเจอตามมุมแล้วเสียงร้อง
อือ ค่ะ ค่ะ เสียงดังมากด้วย
ปากเล็กๆเสียงดังมาก
สมัยก่อนนี่ก็เล่ามานะวัดนี้เปรตมันมาอาศัยอยู่เยอะพวกเปรตเนี่ยมันจะมาขอส่วนบุญปากเป็นรูเข็มก็มายืนขอน้ำจากชาวบ้านเดินมาขอส่วนบุญมันพูดไม่ได้มันก็ผิวปากโอ้ถอนไปอย่างเงี้ยนะเปรตมันทำบาปไปมากอ่ะเขาก็เลยให้มาเป็นเปรต คอยเฝ้าวัดอยู่นะจริงๆด้วยมันก็ยืนอยู่ตามวัดเนี่ย หลายที่ ยืนหลายตัวคนเข้าแก่ก็เล่าให้ฟังบอกเขาเห็นก็เรื่องจริง
ก็คือเป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมา
โอ้เรื่องชื่อมากเป็นไงครับอาจารย์ฟังแล้วขนลุก
ค่ะ ค่ะ ฟังแล้วขนลุกจริงๆเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีมาสองทิศทาง
ครับ อืมครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องเป็นความมูใช่ไหมก็เป็นแบบที่บอยเล่าแต่ที่อาจารย์ได้คุยกับพระอาจารย์นะคะที่
อืมครับ
อยู่ที่วัดนี้พระอาจารย์ก็บอกว่าเปรตเนี่ยความหมายอย่างทางบาลีเลยเนี่ยก็แปลว่าผู้ล่วงลับ
อืม อ๋อเปรตนี่คือภาษาบาลีแปลว่าผู้ล่วงลับ
ใช่ แปลว่าผู้ล่วงลับ
ในสมัยนู้นที่เขาพูดกันเรื่องเปรตๆก็คือหมายถึงผู้ล่วงลับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล
อ๋อ้
วพอเล่าเรื่องเปรตวัดสุทัศน์วัดสุทัศน์เนี่ยจะเป็นด่านสุดท้ายที่จะออกไป จากพระนคร
อ๋อ
เวลาที่เอาศพจะเอาศพออกไปเผาข้างนอกไม่เผาข้างใน
ครับ
ใช่ไหมคะไม่เผาข้างในก็จะมากองไว้อยู่ที่กำแพง
อ๋อครับ
วัดสุทัศน์ก่อนก็คือจะออกไปทางประตูผี
อ๋อที่มีผัดไทยอยู่แถวนั้น <laughs> อ๋อ
ใช่ <laughs> ณตอนนี้เป็นผัดไทยอร่อยไปแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อผัดไทยอร่อยไปแล้วก็คือจะเป็นปราการด่านสุดท้ายที่จะออกจากรั้วมหาราชวังเขาก็เลยเอาศพอะมาวางอยู่
ใช่ ใช่ใช่ ใช
บริเวณวัดสุทัศน์นี่แหละ
่ รั้วของพระนคร
รั้วของพระนครแต่เขาไม่ได้เรียกว่าคนตายคนตายเขาเรียกว่าเปรต
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อก็กลายเป็นเรื่องชื่อของวัดเปรตวัดสุทัศน์
ใช่
โอ้โห
แล้วก็มีอีกคำกล่าวดึงที่พูดถึงเปรตวัดสุทัศน์นั่นก็คือว่าก็พูดถึงคนที่อยู่ในวัดสุทัศน์ที่ทำหน้าที่ เป็นสัปเหร่อ คน
อ๋อครับ
ที่ทำหน้าที่เป็นสัปเหร่อเนี่ยสมัยก่อนเขาก็ไม่ได้เงินเยอะ
ครับ
สมัยนี้ก็ยังไม่ได้เงินเยอะอยู่เหมือนกันแต่สมัยก่อนนี่คือเหมือนอดอยากปากแห้งเลยก็คือร่างกายผอมแห้งแรงน้อยผอมๆแกรนๆเห็นแต่กระดูก
อืม อ๋อ ครับ
ใช่ไหมคะแล้วพอถึงช่วงเวลาที่มีการให้ทานโปรยทาน
อ๋อครับเหมือนพระมหากษัตริย์
โปรยทานอยู่ที่ใช่
เกยแล้วก็โปรยทานอยู่ตรงนั้น
ใช่อยู่ที่พระอุโบสถเนี่ยก็คือ
ครับ
ก็เหมือนแย่งกันเหมือนเปรต
อืม อ
เขาก็เลยืเรียกกันว่าเปรตวัดสุทัศน์
ม อ๋อ
อันนี้คือเป็นข้อมูลจากพระอาจารย์
ครับ
ก็แล้วแต่ว่าคนจะเชื่อในด้านไหน
อา
นะคะ
ครับดีเลยครับเราได้ความรู้เพิ่มจากเปรตวัดสุทัศน์
ตรงนี้ก็คือที่ตั้งของพระศรีสักยมุนี นี่คือ สะดือเมือง จุดนี้เลยค่ะ คือสะดือเมืองหรือว่าศูนย์กลางของจักรวาลของพระนคร
คือสะดือเมือง ครับ
ศูนย์กลางจักรวาลของประเทศไทย
อืม อืมครับถือว่าน่าจะมีพลังมากๆถ้าเราได้มากราบไหว้พระศรีสักยมุนีที่นี่
ใช่ค่ะ
ก็ได้พลังจากจักรวาลพลังจากสะดือเมือง
ใช่ ศูนย์รวม
ศูนย์รวมคิดดูสิครับเราจะได้พลังมากมายขนาดไหนเดี๋ยวเราชมบรรยากาศกันโดยรอบก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับด้านหลังพระศรีสักยมุนีก็จะมีจุดจุดหนึ่งที่
ค่ะ
เรา recommend อยากให้ท่านมากราบไหว้บูชานี่ครับด้านหลังองค์นี้นะครับนั่นก็คือ
ค่ะ ค่ะ พระสุนทรีวานีค่ะการมาในพระวิหารเนี่ยนะคะเมื่อมาไหว้พระศรีสักยมุนีหรือว่าหลวงพ่อโตที่เราเรียกกันเพื่อขอการเลื่อนขั้นขอตำแหน่งที่ใหญ่โตขอการเติบโตเจริญรุ่งเรืองขึ้นมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
ครับ
คนที่ทำงานประจำหรือว่าเป็นข้าราชการเหมาะมากเลยค่ะ ส่วน
อืม
พระสุนทรีวานีเนี่ยมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องความรู้
อืมเรื่องของสติปัญญาครับ
เราจะเห็นใช่ของสติปัญญามีสิ่งใดที่กำลังติดขัด
ครับ
ข้องใจนะคะไม่ชัวร์ไม่มั่นใจมาขอพรที่พระสุนทรีวานีได้เลยค่ะ
อืมงดงามมากมาถึงแล้วขออนุญาตขอเวลา5นาทีครับอาจารย์ขออนุญาตขอพรเพราะ
ได้เลยค่ะ
สติปัญญาค่อนข้างจะเกือบหมดแล้วฮะ
<laughs>
<laughs> เลยต้องมาเติมนะครับ
นะคะตัดสินใจอะไรไม่ได้ขอพรที่นี่นะคะ
ครับ
อันนี้เรียกว่า สัตตมหาสถานก็คือสถานที่แห่งความสงบ
อ๋อครับ
ค่ะก็จะมีเนี่ยเป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์
อ๋อ ครับ
ที่ได้หน่อของต้นพระศรีมหาโพธิ์มาจากประเทศศรีลังกา
โอ้ครับอาจารย์
ค่ะรัชกาลที่ 2ท่านทรงได้มา
ครับ
นะคะแล้วก็
แล้วก็ลายล้อมไปด้วยรูปปั้นที่เป็น
ใช่ รูปปั้นนี้คือรูปมาร
รูปมาร
ใช่มีมารมีหัวหน้ามารค่ะแล้วก็มีพวกเสนาอำมาตย์ของมารทั้งหลายลูกน้องของมารแล้วนี่คือพระพุทธรูปปางชนะมารอยู่ด้านหน้า
อ๋อครับ อ๋ออยู่ด้านนี้นะครับนอ่กจากวัดนี้นะครับจะมีต้นนี้แล้วนะครับก็ยังมีอีกต้นหนึ่ง
ใช ใช่ค่ะต้นพระศรีมหาโพธิ์
ที่น่าสนใจมาก อีกหนึ่งต้น
ใช่ค่ะ
อันนี้ของรัชกาลที่
อันนั้นเป็น ที่2
2 อีกต้นคือรัชกาล
ค่ะ ของรัชกาลที่4
ไปดูรัชกาลที่ 4น่าจะพุทธคยาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจก็คือประเทศอินเดียแหละที่เขาได้มา
ซึ่งได้หน่อมาจากประเทศอินเดีย ไปดูกันค่ะ ค่ะ
ด้านนู้นนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมตามพวกเรามาครับ นี่เลย
ใช่ค่ะ
นี่คือรัชกาลที่ 4 นะครับที่ทรงได้หน่อพระศรีมหาโพธิ์มาจากอินเดีย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจากพุทธคยา
เป็นข้อมูลที่ confirm แล้วนะครับจากพุทธคยา
ค่ะ
งดงามมากโอ้โหและเติบโตยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ
ใช่ค่ะให้ร่มเงาในวัด
ถ้าใครที่อยากได้บรรยากาศเงียบๆแล้วมาตั้งจิตกับพระศรีมหาโพธิ์ก็มาที่วัดสุทัศน์ได้สองต้นนี้จริงๆมานั่งตรองจิต
ค่ะ <laughs>
ตั้งจิตไว้ดีๆ
จริงๆแล้ว จุดของ พระเขาเรียกว่าพระ ศรีสัตตมหาสถานเนี่ยก็คือที่ที่ต้องการความสงบ
อ๋อครับ
ถ้าจะมาขอพรก็คือมาขอพรให้ชีวิตสงบสุข ไม่มีมารผจญเพราะมีพระพุทธรูปปางชนะมารถูกไหม
อ๋อครับ ครับใช่ครับ
ขอให้ชนะทุกอย่างหรือว่าขอให้แคล้วคลาด
อื
ให้ชีวิตมีแต่ความสงบถ้าชีวิตมีความวุ่นวายมากๆหรือกำลังเกิดมารผจญในเรื่องต่างๆมีเรื่องคนติฉินนินทาหรือเป็นเรื่องอะไรที่ไม่ดีกับตัวเองก็มาขอพรที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์สองต้นนี้ได้
ม อืม ครับ โอ้โห สุดยอด
ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับมากันนะครับอีกจุดหนึ่งที่เรากำลังตามหาอยู่นั่นก็คือพระอะไรที่เกี่ยวข้องกับฝิ่นนะครับอาจารย์
พระหลวงพ่อกลักฝิ่น
พระกลัดฝิ่น หลวงพ่อกลัดฝิ่นของวัดนี้
ค่ะแล้วก็หลวงพ่อเหลือ
หลวงพ่อเหลือด้วย
ใช่รวมถึงสมเด็จพระสังฆราชแพร
นี่ครับ พระสังฆราชแพร
ที่ท่านเป็นผู้ทรงสร้างพระกริ่ง
ครับ
ค่ะที่มีชื่อเสียงมากที่สุด
ต้องไปให้ได้ครับคุณผู้ชมครับต้องรีบไปก่อนที่แสงจะหมด
ค่ะ ค่ะ ไปกันเลยค่ะไปเลยค่ะ
เชิญครับอาจารย์ครับ และนี่นะครับคือจุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุดของวัดสุทัศน์ที่เราพามากราบนั่นก็คือ
หลวงพ่อกลักฝิ่น
หลวงพ่อกลัดฝิ่นที่แต่เดิมเขาบอกว่าต้องบูชาด้วยฝิ่นหรือเปล่าครับ
ค่ะ ใช่ค่ะคือจริงๆหลวงพ่อเนี่ยเป็นหลวงพ่อที่ทำจากกลักฝิ่น
อ๋อ เอ้าจริงเหรอครับ
ใช่
<laughs> ผมเข้าใจว่าต้องบูชาด้วยฝิ่นอะไรเงี้ย
<laughs> ทำจากกลักฝิ่นแต่ที่คนเอามาบูชาด้วยฝิ่นนั่นก็คือคนที่เขาถือคติความเชื่อว่าเขาอยากจะเลิกในสิ่งที่ไม่ดีนะคะหรือว่าอยากจะเลิกในสิ่งที่
ครับ อ๋อครับ อืม
เหมือนติดขัดอะไรออกไปหรือสิ่งเสพติดทั้งหลายแหล่อยากจะเลิกอบายมุข
อืม อืม อืมอย่างนี้นี่เองครับนี่คือหลวงพ่อกลัดฝิ่น
ค่ะ ค่ะ
คือหลวงพ่อนี่สร้างด้วยกลัดฝิ่นเพราะกลัดฝิ่นเหลือก็
ใช่ค่ะ
ไปซ่อมแซม
ไปซ่อมแซมหลวงพ่อเหลืออันนี้คือหลวงพ่อเหลือนะคะ
อ๋อคือหลวงพ่อเหลือคือองค์เดิมท่านมีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็คืออะไรที่แหว่งที่โหว่ก็ใช้กลัดฝิ่นในการซ่อมแซม่ไป
อือฮึ ใช ใช่ค่ะ
เลยชื่อว่าหลวงพ่อเหลือ
ใช่คนที่อยากจะมาขอพรที่นี่นะคะหลวงพ่อกลักฝิ่นเนี่ยนอกเหนือจากการขอให้เลิกอบายมุขได้นะคะบางคนเนี่ย ญาติพี่น้องเนี่ยไม่ได้มาเองที่ติดสารเสพติด
อืมครับ
ไม่ได้มาเองมีญาติมีคนอื่นเข้ามาก็มาขอพรให้ ญาติพี่น้องของเขาน่ะเลิกได้ก็ได้นะคะ
อืม ครับ
ข้อที่1นะคะข้อที่2คือมาถอนคำสาบานมาถอนคำ
เออ ครับ
เขาเรียกว่าคำสัญญาที่จำไม่ได้แล้วก็สำหรับหลวงพ่อเหลือเนี่ยก็คือขอให้กินดีอยู่ดีมีเหลือมีเก็บนะคะเงินหามาได้ใช้หมดตลอดก็มาขอที่หลวงพ่อเหลือ
อืม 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 ครับ
ค่ะส่วนด้านนี้ก็คือสมเด็จพระสังฆราชแพร
อันนี้นะครับ อื
นะคะ
มครับ
ผู้ที่เป็นผู้สร้างพระกริ่ง
พระกริ่งองค์เล็กๆครับ
องค์เล็กๆองค์แรกเลยแล้วก็พระกริ่งที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในประเทศไทย
อืม
ค่ะ
นั่นแหละครับนี่คือ3สิ่งศักดิ์สิทธิ์สุดท้ายที่เราพามาตอนนี้ครบแล้วนะครับเป็น9มงคลที่เราพามาดูพามาสักการะตามจุดต่างๆในวัดสุทัศน์นี่คือความมงคลที่เกิดขึ้นนอกจากพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเราก็ได้พลังจากธรรมชาติด้วยถือว่าสุดยอดเลยนะครับอาจารย์เนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
โอ้โหถือว่าเต็มๆกับการรับพลังทั้งพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็พลังฮวงจุ้ยพลังธรรมชาติ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ 9 มงคล
วัดสุทัศน์ 9มงคลที่เราพาคุณผู้ชมมาตรงนี้นะครับโอ้โหแน่นๆจุกๆกันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกไปนะครับหลายๆคลิปบอกว่าถ้าสมมติว่าเรารู้จุดในการที่จะมาสร้างพลังบวกนอกจากพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วหมายความว่านั่นคือเรารับพลังจากธรรมชาติคูณ2ไปเลยอย่างที่อาจารย์บอก
ใช่ค่ะ รับพลัง top up เข้าไปนะคะเป็นพลังมงคลซ้อนมงคลได้เกิดเป็นอภิมหามงคลจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คิดที่หวังที่ปรารถนาทุกประการค่ะ
ที่สุดครับนี่คือสินแสพาบวกครับใครไม่อยากพลาดจุดมงคลจุดที่ต้องมารับพลังทั้งพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็พลังธรรมชาติให้ติดตามสินแสพาบวกโดยการกด Subscribe นะครับเราจะมีคลิปใหม่ๆให้คุณผู้ชมได้แบบติดตามตลอดเวลาซึ่งดีต่อชีวิตมาก
ใช่ค่ะและอย่าลืมบอกต่อทั้งกดไลค์กดแชร์บอกต่อให้กับคนที่คุณรักและคนที่คุณห่วงใยให้เขาได้มาตามรอยรับพลังบวกกับพวกเราด้วยนะคะ
เอาละวันนี้หมดเวลาของสินแสพาบวกแล้วผมและอาจารย์วิทย์ต้องลาไปก่อนเจอกันในคลิปหน้าในวัดหน้าและในพลังงานศักดิ์สิทธิ์และพลังธรรมชาติ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครั้งหน้าเต็มๆอย่างนี้แน่นอนครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ซินแสพาบวก